เพิ่งถ่ายเมื่อกี้ไง ก็มันไม่มีคนลงไปเตะไม่ใช่เหรอ
ไป 2-0 ครับ
Let's get loco.
ครับโพทองแล้วตอนนี้ขยับโดนหนีห่างเป็น 2-0 แล้วนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าเวลาที่เหลือครับ ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับสิ่งที่ต้องสำคัญเลยที่ต้องทำก็คือกะ เกณฑ์เรื่องเวลาเดินทางเผื่อเวลากันด้วย เพราะส่วนใหญ่เข้าหน้าฝนแล้วฝนจะตกกันเวลาเย็นๆนะฮะ ฝนตกเย็นๆก็รถติดครับ เป็นธรรมชาติของประเทศไทยและเย็ดเท่ แล้วยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับแล้วก็เผื่อเวลาการเดินทางนิดหนึ่งนะฮะรู้ว่าต้องมา แข่งบอลนะฮะก็ต้องเผื่อเวลาเดินทางด้วย ที่แน่นอนนะครับ TW ต่อให้วันนี้ยิงโพทองเป็น10ลูกครับ แต่หาบอลให้กูไม่เจอแพ้ 2-0 ครับ 3-0 นะครับโพทองใจเย็นนะเล่นไปชิวๆครับเดี๋ยวดูแค่ว่าถ้ามันเก็บบอลให้ไม่ได้เดี๋ยวเราชนะเองฮะ เดี๋ยวจะหาว่าพูดเล่นนี่เรื่องจริงนะครับบอกแล้วว่าเอาบอลไปวอร์มอย่าไปออกครับไปออกคือปรับแพ้นะฮะ ตรงนี้ลองยิงไกลครับข้ามคานเลยครับ เดี๋ยวบอกโพทองครับทีมนี้เพื่อนไม่รักนะครับ เพื่อนปล่อยให้มาเผชิญ ชะตากรรมกันเองอย่างโหดร้าย นะครับ มาครับตรงนี้คือมาทางซ้าย แทงมาที่อุ้ย อุ้ยโดนจิ้มไว้ต่อเลสยิงซ้ายเลย ยังกดไม่ลงครับต่อเลสTW ว่าได้บอลเลี่ยงฮะ เดี๋ยวพักครึ่งเราจะเปลี่ยนแดนกันเลยนะครับเปลี่ยนแดนเลยนะฮะ ไม่พักอะไรมากมายนะครับเพราะเล่นไปเพียง5 นาทีเท่านั้นนะ ทีมติดครับโพทองช่วยกันได้ดี จ่ายออกมาที่บอสเปิดหักเข้าในมา โอ้ลองแทงทางซ้ายลูกนี้ ด้านในมีเจ้าอุ้ยครับแล้วพลิกยิงนี่ก็ข้ามคานไปและหมดครึ่งแรกเลยครับเปลี่ยนแดนเลยฮะเข้าครึ่งหลังเลยครับเซตเวลาใหม่ฮะ